นี่ครับหมู่บ้านภูขัด <coughs> เมื่อกี้ลืมถ่ายนะครับหมู่บ้านภูขัด ตอนนี้ไปร่อนก่อนเดี๋ยว ค่อยไปหาอะไรกินกัน ชาวบ้านวัยรุ่นเขา จะกินไก่เลี้ยงไก่กันนะ ร้านค้า ไม่มี นี่บ้านภูขัด หลังบ้านเขา บ้านเขาส่วนใหญ่จะดีๆกันทั้งนั้นเลยนะส่วนใหญ่ เราก็จะกลับบ้านกันมา มีฟอร์จูเนอร์มีรถอะไรเยอะแยะ No puas muaj khauj pham? Muaj los? นี่ทางเข้ามา